เดี๋ยว ครับทุกคนนี่หลังอย่าไปจับอย่างนั้นเนี่ยนะเห็นไหมมันจะบาดมืออย่างนั้นอ่ะมันเป็นคมนะอย่างนั้นอ่ะเนี่ย เออจับไว้เออเออค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนอย่าไปจับอย่างนั้นจับ ต้องจับต้องจับอย่างนี้
ครับ
มันใช้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เอาใหม่อ่ะถือไว้ถือไว้นี่ แบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อย่าไปจับแบบนี้จับอย่างนี้นะ
ครับ
เล็บเนี่ยเห็นไหมเล็บเล็บเราจิกอย่างนี้เลย แล้วเราจิกไว้ปุ๊บเรากดไว้เนี่ยให้เขาขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเรา พอเรามีช่องปุ๊บเรากดกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมยกขึ้น
ครับ
ยกขึ้นเห็นไหมน้ำไม่น้ำไม่ได้มาจับแบบนี้นะ
ครับ
จับแบบนี้มันคมตรงเนี้ยยิ่งเราใช้นานเท่าไหร่มันก็ยิ่งคม เราจับยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเล็บเราเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่อย่างนี้ นะเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยไรโอ้ย น้านี่โดนมาหมดแล้วทิ่มทะลุก็มี ร่องแหวนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยแหวนสองทีมันแข็งกว่านี้อีก อันนี้มันยังจิ๊บ แหวนสองทีเหนียวกว่านี้อีกคมด้วยเป็นร่องอ่ะ มันมันมีบ่าตรงนี้แหวนสองทีอ่ะมันมีบ่าตรงล็อกล็อกสลักลูกสูบอยู่ตรงเนี้ยสลักร่องแหวนอ่ะ
ครับ
คมแล้วตรงเนี้ยปลายเล็บอ่ะมันมันจะคมมากแหลมมากแต่เนี้ยพวกสี่จังหวะมันมันไม่มีที่ล็อก ล็อกสลักลูกสูบร่องร่องแหวนอ่ะมันไม่มี มันก็เลยไม่ค่อยคม นะ ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องซีเรียสใจเย็นๆอืมโอ้ ผมทำมา พังมาเป็นสิบสิบลูกแล้วไม่เป็นไร อันนี้ของ ของไม่เสียมานะครับโอ้โหแลกกันนะครับทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนคิวนะครับทุกคนนี่ ทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอนะครับทุกคนนะครับอันนี้เรานั่นแหละครับอันนั่นแหละนั่นแหละนะจับเลยเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อืม อ่าเอาไหม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับนี่ดูนะครับทุกคนนี่ดู เออนั่นแหละแล้วก็ใช้ใช้เล็บจิกแล้วหมุนเลยดัน อย่าไปอ้าให้มันขึ้นเออนั่นแหละ จับเลยเออนะจับกันนะแล้วก็ดันดันมาเออเห็นไหม โอ้ยง่ายนิดเดียวนี่ลองเข้าใหม่ดิลองเข้าใหม่ดิ <coughs> อืม นั่นแหละ อ่าลอง อืม เนี่ย สาธิตแบบนี้แหละมันต้องจับ เนี่ยง่ายไหมโอเค